สวัสดีค่ะ <coughs> วันนี้จะพามาดูต้นนี้ชื่อ My Garden นะคะ สีชมพูดอกใหญ่แล้วก็สวยหอมค่ะ ต้นใหญ่มากนะคะ ต้นนี้ มาอัปเดตความงามกันค่ะ ช่วงนี้ดอกไม้ที่บ้านก็หลากหลายชนิดก็เบ่งบานกันมากมายนะคะ เพราะว่าอากาศเริ่มดี แดดเริ่มอุ่น ก็ดูรวมๆแล้วสวยงามค่ะ นี่ค่ะ ติดดอกแล้วนะคะ ดอกใหญ่ๆด้วย ยอดก็สวยๆแดงๆค่ะ นี่ค่ะ ติดดอกแล้ว สวยงามค่ะ ชื่อ My Garden นะคะ ใบก็สวยงามค่ะ มาส่องดูสังเกตดูว่าเป็นยังไงบ้าง งดงามไหม เนี่ยค่ะ โรคแบบเนี้ย จะมีแทบทุกต้นนะคะ เป็นมากเป็นน้อย จะมาช่วงเดือนพฤษภา ช่วงหน้าฝนเนี่ยแหละค่ะ มาแน่ๆ กิ่งตาบอดก็มีนะคะ มีเยอะด้วย นี่ค่ะ นี่ เนี่ย เล็กๆอย่างเงี้ย เห็นไหมคะ สังเกตดูนะคะ เนี่ยกิ่งตาบอด ถ้าเจอแบบนี้ก็ให้เด็ดทิ้งเลยค่ะ กิ่งที่ไม่แข็งแรงไม่มีประโยชน์ไม่ดอก นะคะ ถ้าเจอข้างในเยอะเลยเนี่ย เนี่ย กิ่งที่ไม่ดอก หนามจะ หนามจะดุนะคะ แนะนำให้ใส่ถุงมือด้วยนะ นี่ค่ะ ถุงมือนี่เอาแบบผ้าไม่ได้นะคะ แบบเป็นหนังหน่อย ค่ะ นี่กิ่งตาบอด กิ่งใหญ่ๆนี่ก็กิ่งตาบอดนะคะเนี่ย ใช้มือเด็ดไม่ได้ก็แนะนำใช้กรรไกรนะคะ เนี่ย กรรไกรค่ะ อันนี้ก็กิ่งไม่มีประโยชน์นะคะ ถ้ากิ่งไหนมีประโยชน์จะทำการตัดนะคะ ตัดนิดนึง ตัดไม่เยอะ นี่คือไม่มีประโยชน์ค่ะ ดูไม่ไหม้สีน้ำตาลแบบนี้ตัดทิ้งนะคะ เนี่ย งั้นจะลามไปเรื่อยๆ ข้างในนี่กิ่งตาบอดเยอะมาก จะทำการเด็ดทุกต้นนะคะ ช่วงนี้ อืม ดูดู กิ่งนี้ค่ะ ดูกิ่งเนี้ย เห็นไหม เป็นสีน้ำตาล เนี่ย สีน้ำตาลเนี่ย ไปไหนละ ไปไหนแล้ว ไปไหนแล้ว เดี๋ยวมาให้ดูค่ะ นี่ค่ะ เป็นสีน้ำตาลแบบนี้ ถ้าเราเก็บไว้มันก็จะลามลงมาเรื่อยๆ ถ้าเจอก็ให้ตัดทิ้งนะคะ ก็เลยไม่ดอก ตัดทิ้งค่ะ มีเยอะค่ะ นู่น ไม่ไหม้ข้างในนั่นก็ใช่ ตัดทิ้งนะคะ เจอแบบเนี้ย ตัดทิ้งเลยเนี่ย น้ำตาลข้างในนะ เดี๋ยวเข้าไม่ถึง <laughs> ย้ายทิศค่ะ ย้ายทิศ กิ่งตาบอดเพียบเลยค่ะเนี่ย ใช่หมดเลยค่ะแถวเนี้ย นี่ก็ใช่นะคะ กิ่งใหญ่เลย แข็งเลยค่ะ นี่ก็ใช่ค่ะเนี่ย ไม่ดอก นี่ก็ใช่ค่ะ นี่ ไม่เก็บไว้นะคะ เดี๋ยวมันก็แตกมาให้ใหม่ค่ะ เราเก็บไว้มันก็ไม่ดอกอยู่ดี เด็ดทิ้งเลยค่ะ โอ๊ย เจ็บค่ะ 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 นี่ก็ไม่ดอก อ่ะ ตัดทิ้งเลยค่ะ บดบังคนอื่น เนี่ย ไม่เสียดายนะคะ ขาวๆนี่ก็เป็น เป็นเพี้ยแป้งนะเนี่ย ไม่เสียดายนะคะ ไม่ต้องเสียดาย ใช้มือหนึ่งถ่าย มันก็เลยไม่ถนัดค่ะ โอ้โห เนี่ยใช่หมดเลยค่ะเนี่ย เล็กๆแบบเนี้ย เด็ดทิ้งหมดเลยค่ะ เนี่ยแถวนี้ก็มีเยอะเลยค่ะ กิ่งตาบอด เด็ดทุกต้นนะคะ ถ้าเจอ ช่วงเนี้ยทำการเด็ด อ่ะ เนี่ย เด็ด เนี่ย เยอะเลยค่ะ สีน้ำตาลน้ำตาลเจอนี่ก็ตัดทิ้งนะคะ เนี่ย มาดูอย่างอื่นมั่ง อันนี้มัดไว้นะคะ ต้นดารารัตน์ค่ะ เราไม่ตัดทิ้งเพราะว่าเราต้องเลี้ยงต้นมัน เพื่อให้ปีหน้ามันออกดอกนะคะ อย่าตัดทิ้ง มัดไว้แบบนี้ มันจะได้ไม่เกะกะ แล้วก็ไม่บังลมไม่บังแดดต้นอื่นๆนะคะ อันนี้มันเป็นหัวค่ะ เราต้องเลี้ยง เลี้ยงใบมันเพื่อให้ใบมันกินอาหารไปเลี้ยงหัวมัน ปีหน้าจะได้ออกดอกให้เราค่ะ มัดไว้ แบบนี้ โอเคนะคะ เดี๋ยว <laughs> จะทำการเด็ดกิ่งตาบอดให้เสร็จค่ะ นะคะ แค่นี้ก็เอาซะเหนื่อยใช่ เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ค่ะดอกดารารัตน์นะคะ เพียบเลยค่ะ นี่ได้สะระแหน่มาเมื่อวาน แต่ยังไม่ได้ปลูกเลย สวยมาก สีสวยมากค่ะ เจอเมื่อไหร่ก็ซื้อมาปลูกไว้ปลูกไว้ ตอนนี้ก็เป็นต้นใหญ่งดงามออกดอกแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ทำการเด็ดกิ่งตาบอดเรียบร้อย เรียบร้อยแล้วนะคะเนี่ย ก็ได้เยอะเลย เนี่ยต้นนี้ต้นเดียวนะคะ ได้เยอะมาก มีทุกต้นนะคะ กิ่งตาบอดมีมากมีน้อยไม่เท่ากันค่ะ เป็นกิ่งที่ไม่มีประโยชน์ กิ่งที่ไม่แข็งแรง กิ่งที่ไม่ดอกนั่นแหละค่ะ ก็เด็ดทิ้งไปแน่นะนะคะ แนะนำให้เด็ดทิ้งไปเลย อย่าเก็บไว้ เพราะเก็บไว้เขาก็ไม่ดอกหรอกค่ะ ยกเว้นกิ่งใหญ่ๆนะคะ กิ่งใหญ่ๆ ถ้ากิ่งใหญ่ๆแบบเนี้ย เนี่ยนะคะ กิ่งเท่าดินสอหรือแท่งปากกา ถ้ามันมีประโยชน์อยู่ เราก็ค่อยตัด ตัดตรงนี้ แล้วก็ปล่อยไว้ค่ะ ถ้าสมมติเป็นกิ่งตาบอดนะคะ กิ่งตาบอดจะมีสองประเภท ประเภทแรกคือไม่สมบูรณ์แข็งแรงใช้ประโยชน์ไม่ได้ และอีกประเภทหนึ่งคือเป็นกิ่งที่ใหญ่ แข็งแรง แต่ไม่ดอก เราสามารถตัดมันแล้วให้มันดอกได้ค่ะ ประมาณนี้นะคะ วันนี้ก็เสร็จภารกิจไปอีกหนึ่งต้นค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณที่รับชมและติดตามนะคะ ไปแล้วค่ะ